CP Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะรออยู่ค่ะ
สักครู่เดียวครับ เดี๋ยวมาครับ
ผลิตภัณฑ์อาหารจาก CP
มีคนบอกว่าชีวิตก็คือการเดินทาง คงจะดีถ้ามีเพื่อนที่รู้ใจ เดินทางไปพร้อมกัน และเป้าหมายสำหรับการเดินทางของผมในวันนี้ ก็คือความรัก
และนี่คือ CP Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะเรียลลิตี้ขอแต่งงานสุดเซอร์ไพรส์ที่จะสร้างความประทับใจไม่รู้ลืม
สวัสดีครับ ผมชื่อบ๊อบนะครับ ผมคบกับแฟนผมมาห้าปี และตอนนี้ผมต้องเดินทางไปเป็นกุ๊ก ไปทำงานที่ประเทศฝรั่งเศส ผมเลยอยากจะขอเธอแต่งงาน เพื่อเป็นคำมั่นสัญญาว่าผมจะรักเธอตลอดไป CP ครับ ช่วยผมด้วยนะครับ
คุณบ๊อบ ชายหนุ่มที่สู้ชีวิตด้วยความยากลำบาก เพราะพ่อแม่แยกทางตั้งแต่เด็ก เขาส่งเสียตัวเองเรียนจนจบปริญญาตรี ซึ่งหนึ่งในกำลังสำคัญที่ทำให้คุณบ๊อบต่อสู้ฟันฝ่ามาได้ ก็คือคนรักอย่างคุณกุ้งกิ้ง เธอให้ความช่วยเหลือและอยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลา ไม่ว่าจะเจ็บหรือจน ทั้งคู่ผูกพันกันแน่นแฟ้นจากการเข้าร่วมคลับเคซึ่งเป็นคลับที่รวบรวมผู้ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์รุ่นคลาสสิก เพื่อออกเดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกัน และในวันนี้เหล่าสมาชิกคลับเคจะทำการร่วมมือกับทาง CP และคุณบ๊อบเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานคุณกุ้งกิ้ง ก่อนที่คุณบ๊อบจะต้องเดินทางไปทำงานเป็นกุ๊กที่ประเทศฝรั่งเศส เพื่อสร้างฐานะให้มั่นคง และกลับมาใช้ชีวิตคู่กับคุณกุ้งกิ้งตลอดไป ก่อนเริ่มภารกิจ สอง วัน ทีมงาน CP พาคุณบ๊อบเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง เพื่อเรียกความมั่นใจก่อนทำการเซอร์ไพรส์แต่จะเป็นที่ใดและไปทำอะไร ลองถามเจ้าตัวดูครับ
วันนี้จะไปไหนครับ
วันนี้ผมจะไปตัดผมครับพี่
ไปตัดผมที่ไหนครับ
ตัดผมที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ
รู้ไหมว่าวันนี้จะไปตัดผมกับใคร
อืมตัดกับพี่สมศักดิ์ชลาชนครับ
ทรงนี้ใครตัดให้เนี่ย
อ๋อแฟนครับ
อ๋อทรงนี้
ก็ ครับเอาหวีสไลด์ก็ตัดตัด แบบให้มันสั้นลงอะครับพี่ ผม จนอะพี่เรียนด้วยทำงานด้วยผมไม่มีเงินตัดผมอะพี่ผมก็ให้แฟนนะครับซื้อกรรไกร หวีสไลด์อะครับพี่แล้วก็ตัดเองเลยครับก็
ทรงนี้เราชอบไหม
ชอบไม่ชอบก็ต้องตัดอะพี่เพราะมันไม่มีทางเลือกแล้วครับ
แล้วจริงๆเราวันนี้เราตั้งใจว่าพี่เขาจะทำให้เราหล่อเรา จะมั่นใจขึ้นไหม
มั่นใจเกินร้อยพี่ความรู้สึกของผมเหมือนว่า ถ้าพี่เขาตัดให้ผมอะ บุญหัวมากเลยอะบุญหัวของผมมากเลยอะ ผมจะเก็บภาพนี้ไว้ตลอดเลยครับ
และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวณร้านชลาชนร้านทำผมชื่อดังอันดับหนึ่งของเมืองไทย เพื่อให้คุณบ๊อบได้ตัดแต่งทรงผมเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้มากขึ้น จะออกมาเป็นอย่างไรต้องรอลุ้นกัน และในวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณสมศักดิ์ชลาชนซึ่งเดินทางมาดูแลการตัดผมให้คุณบ๊อบด้วยตนเอง ต้องบอกว่าคุณสมศักดิ์เป็นแฟนตัวยงของรายการเราเลยล่ะครับ
เคยดูนะครับรายการศึกน้ำผึ้งพระจันทร์ช่วงขอแต่งงานแล้วก็พี่นอนดูแล้วพี่น้ำตาไหลพี่แบบโอ้ยแต่แล้วน้ำตาไหลด้วยความปิตินะไม่ใช่น้ำตาไหลเพราะเสียใจแล้วก็แอบคิดในใจว่าอุ้ย จะมีใครมาขออย่างเรามาขอเราอย่างนี้บ้างนะอะไร <laughs> อย่างในส่วนของน้องป๊อปเนี่ยนะฮะซึ่งพอเอิญทีมงานเขาส่งประวัติมาให้พี่ดูนิดหน่อยโอ้โหแบบ เนี่ยพูดแล้วก็ยังรู้สึกแบบ ดีใจที่ว่าได้มีโอกาสได้ช่วยเขาเพราะว่าเขาเป็นเด็กที่ทำมาหากินมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่มีโอกาส ครับก็สุดท้ายนี้นะครับพี่สมศักดิ์ชลาชนก็ขออวยพรให้น้องทั้งสองคนนะฮะรักกันอย่างมั่นคงนะครับแล้วก็ มีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับแล้วก็ขอให้มี เพศที่ปกตินะฮะ
จากทรงผมธรรมดาธรรมดาแบบเก่า ถูกปรับปรุงกลายเป็นทรงใหม่มีการทำสีผมให้ใช้ไล่กว่าเดิมคราวนี้คุณบ๊อบก็พร้อมลุยไปทำการเซอร์ไพรส์ด้วยความมั่นใจแล้วล่ะครับ
ผมมั่นใจมากเลยครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับพี่
ก่อนเริ่มภารกิจหนึ่งวัน คุณบ๊อบและเหล่าสมาชิกคลับเคก็พากันออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปยังจังหวัดเพชรบุรี เพื่อไปที่ชายหาดสวนสน หาดส่วนตัวสุดเงียบสงบและแสนเจ้าโรแมนติก เพื่อสมทบกับทีมงาน CP ร่วมกันทำภารกิจวันนี้ คุณบ๊อบก็กำลังอธิบายถึงสิ่งที่จะทำให้ทุกคนรับรู้ ใช้คนมากขนาดนี้ท่าทางจะเป็นอะไรที่ใหญ่โตทีเดียวครับ มีการเรียกรวมพลังก่อนเริ่มซะด้วย
พี่พี่ CP ครับ แล้วพี่พี่ขับเคครับ เพื่อนๆทุกคนช่วยผมสร้างงานแต่งงานนี้ให้สำเร็จด้วยครับลุย
ไปเลยทุกคน
ไปเลย
ด้วยพละกำลังและความทุ่มเทของทุกคน ทำให้งานคืบหน้าไปอย่างรวดเร็วทีเดียวครับ น่าจะเสร็จสมบูรณ์ทันพรุ่งนี้แน่นอน คุณบ๊อบตอนนี้ก็เลื่อยไม้ด้วยความตั้งใจ แม่กว่าจะสำเร็จก็ต้องมีเพื่อนมาเป็นตัวช่วยครับ ชักอยากเห็นซะแล้วสิว่าสิ่งก่อสร้างจากความทุ่มเทในวันนี้คืออะไร และเช้าวันปฏิบัติการจริงก็มาถึง ตอนนี้คุณกุ้งกิ้งถูกเพื่อนๆชมรมคลับเคปิดตาพานั่งรถมาถึงหาดสวนสนแล้วครับ ไปดูกันว่าเมื่อเธอเปิดตาขึ้นมาจะต้องพบกับอะไร และนี่คือเซอร์ไพรส์ในวันนี้ กับเหล่าสักขีพยานเพื่อนๆจากคลับเค ที่นั่งรออยู่บนเวทีซึ่งเกิดจากการก่อสร้างอย่างทุ่มเทของทุกคน
ไง เซอร์ไพรส์เปล่า
เซอร์ไพรส์สุดๆเลย
ตั้งแต่เราคบกันมาห้าปีนะ ดอกไม้สักดอก เขายังไม่เคยให้บีเลย ไม่ใช่ไม่อยากทำให้นะ บางทีอ่ะ บ๊อบไม่มีจริงๆอ่ะ บางทีมันลำบากมากเงินกินข้าวสักกล่องมันยังไม่มีเลยอ่ะ เดี๋ยวช่วยเขา ทั้ง ให้เขายืมเงินไปทำงาน ทำการบ้านส่งอาจารย์จนเขาเรียนจบ พอเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามทาง ไปที่ต่างๆออกทริปต่างๆก็มีบีนี่แหละ กอดเอวเขา เมื่อฝนตก แดดออกยังไง บีก็จะบอกเขาว่า จะกอดเอวเขาแล้วก็ไปทุกๆที่ที่มีเราสองคน บีรักเขาไหม
รัก
คำนี้แหละ ทำให้เขาอะสู้
ก็ที่ผ่านมาห้าปีอ่ะเขาก็ มีความสุขดีที่อยู่กับบ๊อบ บ๊อบดูแลเขาทุกอย่าง ถึงใครจะชอบว่าบ๊อบยังไงเขาก็ไม่สนใจหรอกก็เหมือนที่เพื่อนบ๊อบชอบว่าเขาไม่เข้าใจเขาอะ แต่เราแค่เข้าใจกันแค่สองคนก็พอ เพราะชีวิตเราอยู่ได้ด้วยตัวเราไม่ได้อยู่ได้ด้วยคนอื่น แล้วเขารักบ๊อบมาก
เดือนเดียวเนาะ ที่จะต้องบินไปทำงานที่ฝรั่งเศส น้ำตาในวันนี้ ของบีกับเขาอ่ะ มันจะเป็นน้ำตาหยดสุดท้ายแล้ว เขาจะทำงานเก็บเงิน สร้างครอบครัวที่อบอุ่น อยู่กับบีตลอดไป บีไม่ต้องกลัวนะว่าเขาจะมีใคร ถึงตัวเขาจะไปอยู่นู่นๆน่ะ แต่ใจเขาอะอยู่กับบี เราจะดูแลกันและกันตลอดไปนะ บี แต่งงานกับผมนะ
แต่งค่ะ
นับจากวันนี้ไปคุณทั้งสองคนถือว่าเป็นสามีภรรยากันที่ถูกต้องตามกฎหมาย ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ก็ขอขอบคุณ CP นะคะ ที่ช่วยเติมเต็มชีวิตคู่ของเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ CP มากที่ทำให้ชีวิตผมมีความสุขมากครับ ขอบคุณครับ